ครับวันนี้นำทุกท่านเข้ามาไหว้พระ พระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลก วัด วัดทิพย์สุคนธาราม ทางเข้า ร่มรื่น สะอาดสะอ้านครับ มีร่องรอยฝนตกผ่านไป เราเดินทางเข้าไปกันนะครับ ครับก็เข้ามายังภายในวัดละนี่ก็ มีร่องรอย เคยเคยมี สาธุชนเข้ามา กันน่าจะครอบครั่งเมื่อช่วงก่อนๆโน้น ปัจจุบันนี้ก็ เงียบเหงาไป เงียบเหงาไม่มีใครเข้ามาเลย ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้ ไปทางนี้ องค์พระใหญ่ อ๋อเดินตรงเข้าไปโน่นครับเดี๋ยวจะเข้าไปกราบพระองค์พระใหญ่พระประธานพร ครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับขึ้นไปทางนี้กันเนาะ เข้ามาถึงตรงนี้เป็นจุดลานน้ำพุ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เปิด เนื่องจาก คน เข้ามากันน้อยก็ไม่ได้เปิดให้น้ำ เดี๋ยวเราไป กราบพระกันเนาะ ครับ
เออก็มากับไอ้น้องมากับเนมอะจำได้อยู่
เข้ามา ถึงจุดนี้อยู่หน้าพระประธานองค์ใหญ่ ก็ขอบุญญาบารมี ของพระพุทธองค์ ทรงอำนวยพรให้ คณะทาญาติธรรม สาธุชนกัลยาณมิตร ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ บริเวณนี้ก็จัดสร้างไว้ให้สวยสดงดงาม ทั้งสวน ธรรมชาติ และพื้นที่สำหรับ การเดินเข้ามา ไหว้กราบพระ องค์ใหญ่มากครับ ไม่ทราบว่าสูงเท่าไหร่ น่าจะ ประมาณนั้นเนาะ หลายสิบเมตรเหมือนกันนะ ประมาณตึกสิบชั้นหรือเปล่า ประมาณตึกสิบชั้นใหญ่มากครับ กับนาราน ลานพุทธมณฑล วัดทิพย์สุคนธาราม ห้วยกระเจากาญจนบุรี กาญจนบุรี อยู่เชิงเขาเป็นพระพุทธรูปที่สวยสดงดงามมากครับ ขณะนี้เป็นแผนผังเป็นโมเดล ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูก่อนที่จะเข้าเดินเข้าไปดูข้างในนะ ก็กว้างใหญ่ สร้างไว้ได้ วิจิตรบรรจงสวยงามมากเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ